Good morning ค่ะทุกคนนะคะ วันตั้งแต่กลับมาจากประเทศไทยทุกคน โอ้ ปัญหาคนเดิมๆ ปัญหาเดิมๆ ปัญหาของช่อนะทุกคนที่เมื่อวานช่อไปเอาอาหารเช้า แล้วทีเนี้ยด้วยความที่ช่อน่ะเห็นว่ามีลูกค้าเยอะในร้านอาหาร ลูกค้าอยู่ประมาณ 300 คนนะคะ ช่อก็เลยไม่ไปเอา ถ้าเป็นประเทศไทยเราก็จะเรียกข้าวต้มอะเนาะ ช่อก็เลยไม่ได้ไปเอาข้าวต้มให้คนแก่ แล้วทีเนี้ยคนแก่มาถึงปุ๊บ คนแก่ก็ถาม ใครเอาอาหารเช้าเมื่อเช้าเนี่ย ช่อก็บอกว่า jag คือฉันเองอะไรอย่างเงี้ย ข้าวต้มอะไม่มีเหรอ อะไรอย่างเงี้ย ช่อก็เลยอธิบายไปบอกว่า ช่อบอกว่า เมื่อเช้าเนี้ยลูกค้าเยอะ มันเต็มห้อง 300 กว่าคนอะเข้ามาในห้องอาหารอะจะให้ไปเบียดลูกค้าเอาข้าวต้มมันก็ไม่ใช่ เอาไหมล่ะ เดี๋ยวจะวิ่งเอาให้ตอนนี้ นางก็กระฟิดกระฟัดทุกคน ช่อก็เลยบอกว่า Gör inte det อย่าทำแบบนี้เลย อะไรคือแบบว่ากระแทกจานใส่อะไรอย่างเงี้ย เราเห็นเราก็ไม่พอใจแล้ว เรารู้แหละแล้วว่าเขาไม่พอใจอ่ะ เออ เราก็คิดว่าคุณป้าอาจจะแบบว่าเลือดลมเดินไม่ดี เราก็เข้าใจไปทางนั้นอีก เออ แต่ว่าพอมีคนอื่นมาถามว่า เอ้า วันนี้ไม่มีข้าวต้มเหรอ ก็คนที่ไปเอากับข้าวอะตอนเช้าอะมันไม่คิดถึงจิตใจคนที่จะกิน พูดไปอย่างนั้นอีก สู ช่อก็เลยบอกว่า เธอพูดว่าอะไรนะ คือตอนนั้นไม่ได้คิดแล้วนะว่าจะเป็นคนแก่หรือว่าคนเฒ่าอะไรอย่างเงี้ย คิดแต่ว่าเมื่อกี้พูดว่าอะไรนะ ช่อบอกว่าเมื่อกี้พูดว่าอะไรนะ นางก็เงียบ ช่อบอกว่าถ้าจะพูดอะ om du vill prata นะ prata direkt med min ansikte, inte bakom ให้พูดต่อหน้า อย่าพูดลับหลัง ช่อพูดอย่างนี้เลยนะทุกคน ช่อบอกว่า ช่อก็พูดเนาะ Jättetråkigt. Det är samma sak, det är samma person เราก็พูดอย่างนี้ต่อหน้าแกเลย เราก็ประมาณว่า น่าเบื่อมาก กลับมาก็เหมือนเดิม คนเดิม ปัญหาเดิมอะไรอย่างเงี้ย เราก็พูด หัวหน้าก็อยู่ตรงนั้น คือพูด ช่อพูดตรงนั้นเลยทุกคน มันแค่ข้าวต้ม แล้วเราก็อธิบายไปแล้วว่า ลูกค้าเยอะ ลูกค้า 300 กว่าคนอาจจะให้เราน่ะ ไปแย่งลูกค้ากินเหรอ ให้ลูกค้าเอาก่อนสิ ให้ลูกค้าก่อน ถ้าจะเอาเดี๋ยววิ่งขึ้นไปเอาให้ตอนนี้ แต่ก็ยังจะมาใส่อารมณ์กันอีกทุกคน น่าเบื่อมากจริงๆ แล้วทีเนี้ยที่ทำงานเขาก็ต้องการพนักงานเนาะ ช่อก็มีเพื่อนเขาบอกว่า Phuthita มีเพื่อนไหม ช่อน่ะ ตอนแรกอาจจะให้เพื่อนไปสมัครนะทุกคน แต่บ้านเราบอกว่าไม่มี เอ้า ไหนเธอบอกว่ามี ถ้ามีแล้วมี มี แต่ถ้าเพื่อนมาเจอปัญหาแบบเนี้ย ไม่อยากให้เพื่อนเป็นโรคซึมเศร้า ช่อก็เลยพูดอย่างนี้ กระแทกไปอีกจ้า เมื่อวานไม่ได้กินข้าวเลย คนแก่นะคะ วันนี้ช่อก็แบบอารมณ์แบบ อื้อหือ สุดๆอะคือเราทำงานก็เหนื่อยแล้ว มันแค่ข้าวต้มอะวิ่ง จากร้านอาหาร วิ่งจากชั้นล่างไปบนข้างบนนะมันไม่ใกล้เลยนะทุกคน ก็เลยแบบมีอารมณ์แบบว่าทำไมเป็นอย่างนี้วะ กลับมาก็ปัญหาเดิมอะไรเดิมโลกแตกแทนที่จะแบบว่าปรับเปลี่ยนกันได้แล้วนะ หนาวมากทุกคนตอนนี้ติดลบนะคะติดลบ2องศาแต่ว่ามันไม่มีเขาเรียกอะไรนะคลาวเมฆมันไม่มีเมฆมันแดดจ้าแต่ว่าติดลบ2องศา เวลาชอบพูดควันก็จะออกจากปาก <laughs> โอเคครับทุกคนเดี๋ยวไปทำงานก่อนนะคะ วันนี้เข้างานปกติทุกคนเข้างาน8 โมง ดูซิว่าจะไปเจออะไรอีกมนุษย์ป้าจริงๆค่ะสมเป็นมนุษย์ป้าจริงแกอีก2 ปีแกก็จะเกษียณแล้วตอนนี้แก64ค่ะเพราะว่าที่ประเทศสวีเดนเกษียณ67อะเนาะอีก2 ปีแกก็จะเกษียณละ <laughs> ไปทำงานก่อนนะคะทุกคน บอกเพื่อนๆว่าติดลบ2องศา พอมาดูแอปในโทรศัพท์ ติดลบ5จ้ะ แดดจ้า ติดแล้วค่ะ วิ่งจ้าสูฉันวิ่งทำไม <laughs> เห็นเขาวิ่งเราก็วิ่งตามเพื่อ ชอบเอาถุงมือมาผิดนะคะชอบเอาถุงมือแบบนี้มา คือมันผิดจริงๆต้องเป็นถุงมือหนังเนาะ ชีวิตมนุษย์เงินเดือน วิ่งกันตาลีตะเหลือก เหมือนกันทุกๆคนรวมถึงช่อด้วย มาที่นี่ มาเพื่ออะไรจ๊ะ ว้ายรถมา อ้าวทันไหมอะจะทันไหมอะ ทันแน่หรอ โอ้ ฉันจะตื่นแล้ว รอฉันด้วย 7:30 7:29เรามีเวลาอีกครึ่งชั่วโมงเนาะแต่ด้วยความที่อยากไปนั่งชิลเปลี่ยนเสื้อผ้าขออนุญาตเป็นเด็กไม่ดีนะคะที่จะตัดไฟแดง ไม่เห็นรถก็เลยวิ่งตามเขานะคะ แดดก็ออกที่มาหนาวใช่ละเธอ ฉันละหนาว ทำงานค่ะทำงาน งานคือเงิน เงินก็มาจากที่ทำงาน ขอให้มีความสุขกันทุกๆคนนะจ๊ะ Fighting.